มาเจอใครไม่รู้ว่านั่ง นั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะ ใครอะ ใส่ชุดกีฬานะ
ไม่รู้ พี่แฝดกับน้าดวงฤดีเขาก็เลิกกัน
อ๋อพี่แฝดกับ นาดวงฤดีเขาก็เลิกกันแล้วใช่ไหมตอนนี้ โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แล้วนี่ แล้วแล้วแม่ดวงฤดีอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ลองนะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกัน ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มแล้วก็ช่องเดินป่านาเปนะคะทุกคน วันนี้อ๋อมก็เข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยก็วันนี้จะเข้าไปหาดวงฤดีนะคะทุกคนเพราะว่าเห็นว่า ดวงฤดีเนี่ยอ่ามาอยู่ที่อีกจุดหนึ่งอ่ะมันอยู่ใกล้ๆอ่ะเนาะแถวเนี้ย อ๋อมก็เลยเออแวะหานางสักหน่อยเอาของมากินไปให้นางเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี คอมเมนต์อยากให้ถ่ายดวงฤดีเนาะไปพาไปหาดวงฤดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยอ๋อม อ๋อมก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเนาะ สำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่ได้ชื่นชอบดวงฤดีก็อย่าเพิ่งเบื่ออ๋อมเลยแล้วก็อย่าอย่าเพิ่งเลิกดูอ๋อมนะอ๋อมมีคลิปอื่นให้ดูนอกจากคลิปดวงฤดีเนาะก็อยากให้พี่ เอฟ ซี เข้าใจนะว่าเรา เราทำตามคำติชมของหลายๆคนเนาะ เราปฏิบัติตามเนาะหลายคนก็คอมเมนต์อยากเจอเนาะมันมีทั้งคนอยากเจอไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวอ๋อมจะพาพี่ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปเจอนางไปพูดคุยกับนางเนาะ ก็ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นางในช่วงนี้นะ ไม่รู้ว่าต้องเป็นกำลังใจให้ใครนะทุกคนก็เราน่าจะ ดูจากคลิปของพี่แฝดใหญ่กันมาบ้างแล้วก็ไม่เป็นไรทุกคนเรา เอ่อมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนั่นแหละเนาะก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปไปแล้วล่ะไปไม่เป็นไรเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนะทุกคนไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ในการเดินทางครั้งนี้ด้วย และที่สำคัญนะคะใครอยาก support รบกวนไม่กดข้ามโฆษณาเนาะแล้วก็ของกินนะเอ่อคนที่นำเงิน มาให้ออมทำบุญเนี่ยออมขออนุญาตอ่าส่งต่อ อ่าคนที่เขายากไร้เนาะ ออมเอามาให้ดวงฤดีด้วยนะคะทุกคนเขาก็คงหากินลำบากนะในป่า โอเคไปเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป วันนี้แต่งกายมิดชิดนิดนึงเพราะว่าฝนมันตกแล้วยุงมันเยอะนะคะทุกคน ยุงมันชอบตอมหูมันดังอีอี เดี๋ยวจะเดินทางไปเรื่อยๆเลย ไปจนกว่าจะ เจอจุดที่ดวงฤดีเคยอยู่นะ เอาว่านางก็อยู่แถวๆนั้นแหละ แต่นางก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราจะไปหาเนาะว่าไปเจอไม่เจอก็ไม่เป็นไร อากาศดีนะทุกคน ไปเดี๋ยวเปิดเป็นกล้องหน้ากันแล้วกันให้ เอฟ ซี ได้เห็นกัน ก็เดินไปฟังเสียงธรรมชาติไปนะ อาจจะไม่ได้พูดเพราะว่าเวลาพูดแล้วมันเหนื่อยง่าย <laughs> ทุกคนดูน้ำดิ น้ำใสมากนะ ชันนะตรงนี้ ออมชอบต้นเนี้ยที่มันชอบอบหินนะทุกคน สวยดี อุ้ย นี่เสียงมันมีคนตะโกนเลย ไม่รู้ดังมาจากฝั่งไหนนะ มันกล้องนะทุกคน มันก็เลยดูทิศ ฝั่ง จับทิศไม่ได้เนาะ โอ้ น้ำตกแรงเนาะ ไหลแรงมาก เห็นดอกไม้ข้างบน สวย เห็น เอฟ ซี เรียกว่าอะไรนะ คุณนายหลงดง แล้วคุณหญิงหลงดงอะไรสักอย่างนี่แหละ มีเกือบทุกชนิดนะ สวยงาม ส่วนมากก็เจอแบบเดิมๆนี่แหละไม่ค่อยเจอแบบใหม่ๆหรอก เนี่ยออกมาช่วงสายๆเพราะสายๆในดวงฤดีเขาจะมาหาของป่า เนี่ยเต็มเลย อะไรหลงดงหลงดงนี่แหละ นึกชื่อไม่ออก เอฟ ซี บอกออมเองแหละ สวยมาก สีสดงดงาม เลยทุกคน ออมก็ เดินมาเรื่อยๆแล้วก็มานั่งพักตรง ริมธารนะ เดี๋ยว นั่งพักที่นี่ก่อนเพราะว่า เดินมาไกลแล้วมันก็ชันนะทุกคน กระเป๋าหนักมากเลยไม่รู้หนักอะไรหนักน้ำ ห่อข้าวมากินด้วยนะวันนี้ โอ้ย ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละ เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้แหละ น้ำสวยเนาะ เหมือนน้ำตกแบบตาม ที่เขาอนุรักษ์ไว้อะเนาะ แต่ทีนี้ไม่มีใครสัญจรแน่นอนนอกจากพวกนายพราน นะ คนที่มาหาของป่าแล้วก็พวกกลุ่มยูทูบเบอร์นี่แหละที่ว่านะ กลุ่มยูทูบเบอร์ก็ชอบมา หาของป่ากัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเนี่ยจะ นั่งพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยว เราเริ่มออกเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน เราจะเดินเรื่อยๆเลยนะทุกคน มุ่งหน้าไปยัง ข้างหน้าเลย ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างก็ฝากทุกคนเนี่ย เป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะ เมื่อกี้ก็นั่งพักมาละ ก็เก็บแรง ตอนนี้ได้ยินเสียงเหมือน ได้ยินเสียงเหมือน มีคน พูดคุยกันนะ เสียงนกเนาะ ร้องเพราะมากเลยนะ คนตามป่ามันก็จะมีแบบ เศษซากเนี้ยกระสอบปุ๋ยเขาเอามาใส่หน่อมงหน่อไม้นะ น้ำใสมากมาก อ่ะเดี๋ยวขอปิดกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวจะ เดินต่อนะ มัน จะเสียเวลานะทุกคนไปเจอดูดีจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ โอเคคน โอ๊ะโอ๊ะ เดินทางต่อนะหลังจากที่นั่งพัก ถอดอมถอดถุงเท้าแล้วอมก็ล้างเท้าเนาะ ตอนนี้ เหยียบอะไร เหยียบน้ำอื้อหือ นี่ มาเจอใครไม่รู้ว่านั่ง นั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะ ใครอะ ใส่ชุดกีฬานะ น้อง น้อง เอ้าน้องนิน เป็นไรอะ น้องนินเหรอ โกหกพี่ไหมเนี่ยเป็นสมิงไหมเนี่ย เป็นไรอะร้องไห้ทำไม
มาดูไม่ได้ผมไปเจอ
ไม่ได้ไปเกิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะพี่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เป็นไรอ่ะ
มาดูไม่ได้ผมไปเจอเป็นลูกของเขา
แม่ไม่ให้ไปเกิดเป็นลูกของเขา หมายถึง
ดูไม่ดี
แม่ดวงฤดีนะ ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้ไปเกิดแล้ว
ไม่รู้ พี่แฝดกับน้าดวงดีเขาก็เลิกกัน
อ๋อพี่แฝดกับ นาดวงฤดีเขาก็เลิกกันแล้วใช่ไหมตอนนี้ โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แล้วนี่ แล้วแล้วแม่ดวงฤดีอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่เป็นไรอ่ะแล้วเมื่อวานก่อนพี่ยังเห็นอยู่บ้านพี่แฝดอยู่เลย แล้ววันนี้ก็มาที่ป่าเหรอมาหาดวงฤดีเหรอ
อืม
เอากินขนมก่อนกินขนมกับพี่ก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะ น้องร้องไห้ไม่หยุดเลยนะ ไหนดูดิ ตาบวมหมดแล้วร้องไห้ คนน้องร้องไห้ตาบวมเลย กินขนม ตัวเปียกหมดแล้วเนี่ย เอออยู่แต่นี่ แล้วน้องก็อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยเหรอ แล้วไปบ้านพี่แฝดอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย ก็ต้องรอพี่แฝดมารับเนาะเวลาจะไปบ้านของพี่แฝดน้องไปอยู่บ้านพี่แฝดได้ไม่นานนะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยร้อนน้องจะอยู่ไม่ได้น้องจะอยู่ได้แค่กับจุดที่มีน้ำเท่านั้นนะ อ่ะงั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่เอาขนมนี้ไว้ให้ เอาไว้กินนะ ถ้าเจอดวงฤดีก็ฝากให้ดวงฤดีด้วยแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างแบบ อยากไปเกิดแต่ไม่ได้ไปเกิดหรอ
อืม
แล้วได้คุยกับแม่ดวงฤดีหรือยังล่ะ
อืมเขาไม่พูด
คุยแล้วแต่เขาก็ยังยืนยันว่าไม่ให้ไปใช่ไหม แล้วดวงฤดีเขาอยู่กับใครตอนนี้
แม่ของเขา
อยู่กับแม่นะ ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องอ่ะเอาเก็บไว้ น้องร้องไม่หยุดเลยไม่รู้ว่า เสียใจมากมายเลยนะ ไม่เป็นไร แล้วทำไมถึงอยากเกิดกับไปเกิดดวงฤดีอะไปเกิดกับคนอื่นไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องร้องนะ ไปกับพี่ไม่หลับไปกินข้าวข้างนอกเดี๋ยวค่อยกลับมา แล้วจะอยู่กับใครอ่ะ
อืม
อยู่นี่เหรอ ร้องไห้ตาบวมหมดแล้ว แล้วออกมานั่งร้องไห้คนเดียวนานหรือยัง น้องไม่ยอมกินขนมเลยนะกินไปแค่ชิ้นเดียวร้องไห้ไม่หยุด แล้วกินอะไรหรือยังอ่ะ ยังไม่กินเลยเหรอ ก็ทุกคนก็น่าจะ รู้ข่าวคราวของเรื่อง ดวงฤดีกับพี่แฝดใหญ่แล้วเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็เลยทำมาส่งผลกระทบมาถึงน้องนินนะ คนที่รอไปเกิดนะ เห็นว่าเป็นลูกของดวงฤดีเป็นลูกของดวงฤดีชาติที่แล้วใช่ไหม แล้วก็อยากมาเกิดเป็นลูกของดวงฤดีอีก
อืม
ก็ไม่รู้ว่าดวงฤดีมีแฟนใหม่หรือยัง หรือว่ามีคนรักใหม่หรือยังเนาะ ถ้ามีคนรักอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปเกิดกับแม่ดวงฤดีได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ไปเกิดได้ก็คุยกับแม่เขาดีๆนะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวออมต้องขอตัวเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้นะ ไปให้พี่แฝดใหญ่ดูนะ หรือว่าพี่แฝดอาจจะมารับน้องกลับไปอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะ แต่ทีนี้น้องก็ต้องไปไปมาๆเนาะในในน้ำวันก่อนออมยังเห็นน้องไปนั่งกินข้าวอยู่ที่ไร่พี่แฝดอยู่เลยนะ โอเค ไป ก็ไม่คิดว่าจะเดินมาเจอน้องนินนะ ไหนดูดิดูหน้าหน่อยดิ ไหนดูหน้าให้ เอฟ ซี ดูหน้าหน่อยดิ นี่ร้องไห้ตาบวมหมดแล้วนะทุกคน ไปกับพี่ไหมล่ะ ไปกับพี่ไหม ไม่ไปเหรอ ไหนไปเล่นเล่นน้ำตรงไหน ตรงเนี้ย เราไม่กลัวเหรอ กลัวไหม น้องนินเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นบุตรของพญานาคนะทุกคน ไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล น้องก็ไม่กลัว น้องก็จะเล่นน้ำอยู่นี่แหละ ดีพี่แฝดก็มารับบ้าง เจอน้องนินออกมาจากน้ำนะ พี่แฝดก็เลยได้ทำความรู้จักกับน้องนะ โอเคงั้นพี่กลับแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ เดี๋ยวพี่ครั้งหน้าเดี๋ยวพี่เอาขนมมาให้ใหม่นะ โอเคพี่เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ เรื่องราวที่รับทราบรู้กันอยู่ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าแม่ดวงฤดีเนี่ย น่าจะปิดกั้นพวกเอ่อปิดกั้นพี่แฝดใหญ่หรือเปล่าก็เลยทำให้ไม่ได้มา พบเจอกันอีกนะ ก็เลยน้องนินก็อาจจะมีตกตะกอนความเครียดอยู่เนาะว่าตัวเองจะไม่ได้ไปเกิด แต่ว่าก็ไม่เป็นไรทุกคนถ้าดวงฤดีมีสามีหรือแฟนใหม่เนี่ยก็อาจจะทำให้น้องไปเกิดได้เนาะแต่เราก็ไม่รู้จะพูดพูดเกี่ยวกับน้องยังไงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวออมจะมาหาน้องอีกเหมือนเดิมนั่นแหละเอาของกินมาให้น้องด้วยว่าถ้าน้องไปบ้านพี่แฝดก็จะไปนะเดี๋ยวออมขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ออมด้วยฝากกดติดตามด้วยเนาะเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกัน เพราะว่าได้เอาของกินฝากน้องนินไปแล้วก็น่าจะเอาไปแบ่งดวงฤดีด้วยนะถ้าได้เจอก็ไม่เป็นไรก็แบ่งๆกันไปนะทุกคนไปไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ